ไอ้หวังร้องไห้ไปแล้วไอ้โต โอ้ มึงไปหอหลานเลยเดี๋ยวนี้เลย
เป็นไรลูก
ก้านตองมีแฟนแล้วแทนที่ไอ้โตจะเสียใจ ไอ้ติ๋มเสียใจทำไม
ผมลืมตัวพี่ผมลืมตัว
มึงให้ทำให้หลานเสียใจอีกแล้ว
โอ้โอ้ โอ้เออนิ่งเตะนิ่งเตะลูกเดี๋ยวอาพาเที่ยวกะหรี่
เออ
เอ้ยติ๋ม
ลูก
เฮ้ย
เฮ้ย
ติ๋มไม่ต้องร้องไห้ติ๋ม
ไม่ได้พี่ก้านตองเป็นผู้หญิงที่ผมรักผมจะปล่อยให้ก้านตองหลุดมือผมไปไม่ได้
ไอ้โต
ใช่พี่
มึงฟังกูนะ
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงไม่ไร้เท่าใบพุทรา มึงชอบใครรักใครมึงบอกกูแต่กูขออย่างเดียวก้านตองอย่าเพราะเขามีเจ้าของแล้วมาเสียชื่อมาถึงข้าเว้ย
ไม่ได้เหรอ
เราเป็นคนจนต้องเจียมตัวแล้วอีกอย่างหนึ่งทำตัวให้มันดีคนเขาจะได้ยกย่องไม่ใช่ยิ่งจนยิ่งทำตัวอย่างนี้
ครับ
เฮ้ย พี่แต่ของแบบนี้ใครดีใครได้นะ
เฮ้ย มึงพูดงั้นก็ไม่ถูกไอ้ตุ๊ดมึงฟังกูไว้นะ
ไอ้ตุ๊ดอีกแล้ว
ทำไมพี่
วันเนี้ยเดี๋ยวกูจะออกไปรับจ้างทำงาน หน้าที่ของมึง ตามกูไป แล้วอย่าก่อเรื่องก่อราวให้เดือดร้อนมาถึงกู
ครับ
ถ้าไม่อย่างนั้น พวกมึง หัวแตก
ครับพี่
เออวะ
ผมผิดเอง
มันตกกระจาย
ขอโทษลูกขอโทษลูกโอ้
ไปแต้ม
ไม่ได้เว้ยเงียบลูกก้านตองเป็นผู้หญิงที่กูรักกูจะปล่อยให้ก้านตองหลุดมือไปไม่ได้วันนี้กูจะลงไปหาก้านตองแต่ถ้าเกิดว่าเจอไอ้สันติอยู่กับก้านตองแล้วก็ไอ้สันติกับกูต้องตายกันไปข้างนึง
เออ กูเอาใจช่วยมึงไอ้โตเพื่อน
โบราณเขาว่าหนาวลมให้ห่มผ้า โบราณเขาบอกหนาวฟ้า ให้พิงไฟ แต่ผมหนาวทั้งฟ้าเออว่าหนาวทั้งลมเกิดเป็นโกงอย่างผมที่จะห่มอะไร ไอ้ขั้นจะห่มนะผ้าห่มก็ไม่หายหนาวทำไมได้กอดแม่สาวคงไม่สดใส ร้องมากเรื่องเปลืองเวลาเดี๋ยวนี้ยังว่าอาชอบกันไวๆเราสามคนตั้งใจ มาให้พบนางอุ้ยไปลูกพระคุณพระขนุนหนัง
กูว่าวันนี้มึงต้องเสียสไปเดอร์แมนให้มันตัวนึงแน่
กูต้องเสียของเล่นให้มันอีกแล้ว
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้องจากท้องเรื่อง